สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จิจะไปเที่ยวเขาใหญ่แบบ unplan สองวันหนึ่งคืนค่ะ ใจมันเรียกร้องอยากออกไปสัมผัสต้นไม้ใบหญ้า ฟังเสียงจักจั่นจิ้งหรีด เสียงแมลง พิกัดที่ปิ๊งขึ้นมาในหัวก็คือเขาใหญ่นี่แหละ จึงเกิดเป็นปุบปับทัวร์ สำหรับทริปนี้หาที่พักไว้รออย่างเดียว ตื่นเช้ามาเก็บเสื้อผ้าแพ็คกระเป๋า ห้า นาทีสตาร์ทรถ ที่เหลือไปว่ากันหน้างาน ฝากชีวิตไว้กับพี่ Google แล้วกัน ขับรถออกจากกรุงเทพถึงปากช่องก็ search หาร้านอร่อยมื้อกลางวัน มาลงเอยที่ร้านบ้านไม้ชายน้ำร้านก็ดูเป็นสไตล์อยู่ในหุบเขา มีการตกแต่งด้วยของมือสอง เป็นการสะสมของเล่นเบาๆ <laughs> ไม่น่าจะเบานะคะ เต็มร้านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า รับอะไรดีคะ
เดินไปที่สะพานกัน
ห้ามกระโดดสะพานเลย
ภายในก็จะมีจุดชมวิวสะพานแล้วก็มีที่พักด้วยนะคะ อาหารจะเป็นรสชาติยังไง ลองไปชิมกันค่ะ
ไข่เจียวไข่มดแดง แกงเลียงผักหวานไข่มดแดง อันนี้ก็เป็นแกงเนื้อ หน่อไม้สักอย่าง เฮ้ย มีปลาสลิดด้วยอ่ะ เริ่มข้าวนะฮะ ข้าวไข่เจียว อุ้ยร่วง อดกิน
อิ่มท้องแล้วนะคะ จิก็เลยแวะฟาร์มโชคชัย เดินเล่นซื้อไอติมพอได้บรรยากาศ เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงปากช่องนะแล้วก็เข้าเช็คอินที่โรงแรมที่เลือกไว้เป็นโรงแรม The Series Resort เขาใหญ่ เริ่มต้นด้วย Welcome Drink เสร็จแล้วพนักงานก็พาเดินไปส่งถึงห้องพัก ห้องพักน่ารัก ได้ชมใกล้ชิดบรรยากาศอย่างเต็มที่ ฟังเสียงแมลง ชมผีเสื้อสมใจเลย
เฮ้ยมีมะม่วงด้วยอ่ะ น้ำดอกไม้ด้วย
ตกบ่ายทางโรงแรมนะคะ ก็มีชุดน้ำชายามบ่ายไว้ให้บริการ
แต่ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ข้างหน้า เพื่อจะไป afternoon tea กาแฟยามบ่ายนะคะ ชา <laughs> ชายามบ่าย afternoon tea มาส่งนะฮะ นี่นะคะ เป็นชุด afternoon tea นะคะ ชามาแล้วฮะ ทุกคนฮะ กินชาฮะ อ่ะ รอดูด ดูสิ ดูด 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 คาปูชิโน่เย็นฮะ
สำหรับมื้อค่ำนะคะ Jeed ก็เลยสะกิดถามพี่ Google ค่ะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง แล้วก็ขับรถออกไปตามทางที่พี่ Google แนะนำ หาร้านอร่อยๆแถวที่พักนะคะ ระหว่างทางก็เลยแวะเดินเล่นลานสนามหญ้าแถวหน้าสนามกอล์ฟค่ะ
เขาใหญ่
จากนั้น Jeed ก็เลยมาลงเอยที่ร้านครัว ห้าศูนย์ห้า โภชนาเขาใหญ่
นี่คือรออีกนิดนึงแล้วก็จะเป็นเสือ กินดิบมากเลย
อยากจะบอกเลยค่ะ ว่าการได้เจอร้านอาหารที่อร่อยราคาไม่แพง ถือเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งของ Jeed นะคะ
คอหมูย่างหนึ่งร้อยบาท ข้าวกะเพราเนื้อข้างน่องลายหกสิบบาท อืม อร่อยอ่ะ ชอบกะเพราเนื้อน่องลายอร่อยมากเลย ท่านผู้ชมคะ เหมือนไลฟ์สดนะ กินโชว์ โห นี่คือน่าง่วงมากเลยอะ ชมวิวกลางคืน ไม่มีดาว มีแต่ดวงเดือน
ตื่นเช้ามาอากาศก็ดีมาก เดินเล่นออกกำลังกายรอบๆที่พัก แล้วเติมพลังด้วยอาหารมื้อเช้าคุณภาพดีๆ เสริมด้วยบรรยากาศสบายๆ นี่แหละค่ะที่ร่างกายโหยหา
หนักมาก ข้าวต้ม ก่อนจะยกฝานี้ต้องออกกำลังกายอย่างดีอะฝาหนักมาก
ความน่าประทับใจอีกช็อตหนึ่งของโรงแรมนี้นะคะ คือตอนที่ Jeed check out ค่ะ ทางโรงแรมก็ยังมีเมนูเครื่องดื่มให้ take away ติดไม้ติดมือด้วยนะคะ น่ารักจริงๆ บริการดี บรรยากาศดี มีทั้ง afternoon tea และกาแฟ take away ดีประทับใจเลยค่ะ วันนี้ก็เลยจะแวะไปไร่องุ่นแถวๆที่พัก
เนี่ยพาเที่ยวไร่องุ่น <laughs> ตรงนี้แหละ พอละ เนี่ยดงเนี้ยน่าเข้าไปถ่ายรูปไหม ตอนนี้นะคะเรามาที่ไร่องุ่น บี pv valley ค่ะ แต่ว่าไม่มีองุ่นเลย มีแต่ดงหญ้า อันนี้คือองุ่น <laughs> ตัวอย่างองุ่นนะฮะ
แวะซื้อผักผลไม้ที่ sweet and green ค่ะ แล้วก็ถือโอกาสขับรถขึ้นเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เพราะว่า Jeed เลือกที่จะไปลงเส้นทางปราจีนนครนายกนะคะ ก่อนจะกลับเข้ากรุงเทพค่ะ
อันนี้เราจะมาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะฮะ เราไม่ใช่คนเที่ยวอุทยานเราก็จะไม่รู้ว่าเขามีตู้แบบนี้ทุกที่แล้วอะ
บรรยากาศบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ สีเขียวขจีของต้นไม้ช่วยเพิ่มออกซิเจน สูดอากาศชาร์จพลัง แค่ได้ขับรถ แวะจอดถ่ายรูปก็เพลินแล้วล่ะค่ะ สมใจกับ unplanned trip ในครั้งนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สำหรับคลิปหน้าจีจะมีพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีก อย่าลืมติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ